สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของไอเทม Cake Defense กันนะครับว่าจะมีไอเทมอะไรดีเจ๋งให้เรา แลกลงดันกันได้บ้างนะครับแล้วก็มีแบบแปลนอะไรเจ๋งๆราคาแพงๆมาให้ดูกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะโอเคไปดูกันเลยครับ เหมือนเดิมครับมาที่อิสลูดนะฮะ ไปหาน้องแมวกัน เมื่อสัปดาห์ก่อนมีแบบแปลนราคาหลักล้านด้วยครับผม ไม่รู้ว่า สัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟ Memory of Fate ก่อนนะครับ อ๋อ โอ้โห อ่ะเรามาเริ่มกันที่ไอเทมชิ้นแรกก่อนนะครับเป็น Feather Bonnet นะครับ Feather Bonnet เนี่ยมันจะได้ Def บวกแปดนะครับ เอจิบวกหนึ่งนะแล้วก็ฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกหกนะครับแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยได้เลือดหกสิบสี่นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เอาไปปลดสมุดนะครับได้ เอ ที เค นะสำหรับสายกายภาพนะครับ หนึ่ง Marshmallow นะ ถัดไปเป็น อะไรอะ อาร์ เจ ซี Katusa Power นะครับได้ Max เอส พี ห้าสิบแล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ห้าหน่วยนะครับปลดล็อกได้เลือดสิบแปดนะครับได้เลือดหกนะฮะฝากคู่มือได้เลือดสิบแปด ราคาอยู่ที่ สอง เอ็ม นะฮะอันนี้เป็นพวกสาย อ่าเลือดเยอะๆนะฮะ ถัดไปเป็น Wedding Veil นะครับ อันนี้จะเป็นหมวกเหมือนหมวกแต่งงานเลยเนาะผ้าคลุมแต่งงานเนาะ อันนี้ได้ M Def บวกสิบนะครับแล้วก็เลือดหนึ่งร้อยห้าสิบนะอันนี้ใช้สำหรับ อ่าเพศหญิงเท่านั้นนะครับตัวนี้นะ รางวัลฝากคู่มือได้เลือดสิบเก้านะถ้าเกิดเราเอาไปตีบวกหกเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค บวกสอง Def บวกสอง ถ้าเราไปตีบวกแปดเนี่ยจะได้ส่ง เอ ที เค บวกสี่นะครับ M Def อีกสองนะรางปลดล็อกได้เลือด สามสิบสองนะครับโอ้โหแล้วดูราคาด้วยนะ สามสิบเก้า เอ็ม นะเออ ดีเลยนะฮะ คือเอาไปปลดสมุดก็ได้นะมันได้ เอ ที เค ตั้งหกนะนะฮะ นะครับผมแล้วก็ราคาขายที่ สามสิบเก้า เอ็ม นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะขายได้นะครับ อ่าถัดไปนะครับเป็น อะไรเนี่ย Frixka Circlet นะครับ อันนี้ได้ Int บวกสาม M Def สิบห้า Max เอส พี หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราใส่คู่กับอ่าไอเทมนะครับเป็นพวก Cash Blessing Figure Circlet Valkyrie Shield นะครับ สามชิ้นเนี่ยจะได้ Def บวกยี่สิบห้านะแล้วก็ M Def ยี่สิบหน่วยนะฮะ รางวัลฝากคู่มือได้ M เอ ที เค บวกสิบนะครับถ้าเกิดเราตีบวกแค่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ปลดล็อก เอ ที เค บวกสามนะครับโอ้ดีเลยนี่ก็สี่ สี่ เอ็ม นะอันนี้สำหรับสายเวทนะฮะก็ไปลองกันดูนะฮะสี่ Marshmallow นะครับ ผมว่าไปหาเอาไปขายก็ได้นะ Wedding Well สำหรับการ์ดนะครับ โอ้โห ดูครับ ในที่สุด มันก็มีมาให้แลกนะฮะ โอ้โห อ่ะ บอลกันนะฮะ การ์ดบอลกันนะครับ ก็จะให้ Auto Attack แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อ๋อ แล้วก็มีในส่วนของ Bass Level ห้า ด้วยนะครับ นี่ดีกว่า การ์ดมิโนทอร์นะครับ การ์ดวัวนะครับ ราคาอยู่ที่ สิบ เอ็ม นะฮะ ตอนนี้รู้กันอยู่นะครับ สรรพคุณนะ ใส่สองใบฝากสมุดหนึ่งอันนะครับ ตีขนาดใหญ่แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อันนี้ใช้มัสเมลโล่สามอันนะฮะ อ่ะ เรามาดู blueprint กันบ้างดีกว่านะฮะ โอ้โห blueprint อันแรกนะครับ เป็นไอซ์นะครับ Ice Pouring Cliff นะครับผม อันนี้ได้อะไรเนี่ย โอ้โห M Def ห้า นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะฮะ สำหรับ blueprint นี้นะ ไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับ มี Ice Cube Snowman Frozen Heart นะครับ รางวัลฝากคู่มือได้ เอ ที เค บวกสาม ปลดล็อกได้เลือด สิบแปด นะฮะ อันนี้เท่าไหร่ หนึ่ง Marshmallow นะครับ เราไปดู อ่า Puppy Headband Blueprint กันบ้าง อันนี้ได้ Def สิบห้า นะครับผม เหมือนเป็นหมวกกระต่ายนะ คาดผมกระต่ายนะ ไอเทมที่ใช้ craft ก็มี Brigand นะครับ Iron Feather นะครับ รางวัลฝากคู่มือได้เลือด สิบเก้า ปลดล็อกได้เลือด ยี่สิบสี่ นะครับ ราคาอยู่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งแสนนะฮะ โอ้โห มีอันบนน่าจะแพง ต่อมาเป็น Christmas Ballet Blueprint นะฮะ อันนี้ได้ Def ยี่สิบ แล้วก็ Critical Resist สิบ นะฮะ ไอเทมที่ใช้ craft ก็มี Box Wrapper นะครับ ไอเทมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเมืองหิมะนะ Ice Powder นะครับ Warping Lag อันนี้เป็นไอเทมบอสนะ สองชิ้นนี้ แล้วก็ Scarlet นะครับ เป็นสีนะ แล้วก็รางวัล โอ้โห รางวัลปลดล็อก ได้ เอ็กซ์ พี หกสิบ แล้วก็ฝากคู่มือได้ Def สอง ราคาที่ ห้า เอ็ม เลยนะฮะ โห ราคามันแพงมากเลยนะ เลือกเอาแล้วกันนะครับ ระหว่างไอเทมข้างบนกับแบบแปลนข้างล่างนะ อันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้จะได้ในส่วนของ Icy Band นะ ได้โจมตีท่าน้ำได้ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆ สิบห้า วินาทีเนี่ย อ๋อ ศัตรูที่อยู่ในละแวก สอง เมตรเนี่ย จะติดสถานะแช่แข็งนะครับ ก็มี Ice Cube นะครับ มี Fang of Glam นะครับ มี Pow- Ice Powder นะครับ แล้วก็ Christmas Sock ถุงเท้าเนาะ รางวัลฝากคู่มือเนี่ยได้ M Def สาม แล้วก็ปลดล็อกได้ M B D K แปด นะครับ ราคาที่ สี่แสน ไปไปมามาเนี่ย คิดว่านะฮะ แบบแปลนตัวนี้จะแพงนะครับ เอ้ย ไม่ใช่แบบแปลนตัวนี้ครับ ห้าล้านเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ อ่า ถ้ามันจะมีกิจกรรมครับในส่วนของพลเทล่าเนาะ ที่มันให้ลงดันเค้กแล้วจะได้เป็นลูกแก้วมานะ ถ้าเกิดเราไปลงตรงนั้นเนี่ย มันก็จะได้เป็นลูกแก้วเนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามากดกับน้องแมวโดยตรงตรงนี้ครับ มันก็จะได้รางวัลเป็นมัสเมลโล่นะฮะ กล่อง Eternal Love กันบ้างนะครับ อืม ได้หมวกนี้นะฮะ Eden Team Hat นะครับ โอ้โห นี่หมวก โอ้เก่ามากนะครับดั้งเดิมเลยนะ อันนี้ได้ def ห้านะ ฝากคู่มือได้เลือดสิบปลดล็อก เอ ที เค สาม นะครับ เอาไปปลด เอ ที เค แล้วกันง่ายๆ ต่อมาเป็น Magnicat นะครับ Magnicat จะได้ def หก int สองนะฮะ ถ้าใส่คู่กับไอเทม Cash Blessing นะครับผม แล้วก็ Stone Buckler นะครับ สามชิ้นจะได้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือเซตสองนะครับ เปลี่ยนเป็นอ่า Meteorite Buckler นะครับ ก็ได้เป็นเลือด สิบ เอส พี สิบ เหมือนกันนะฮะ ฝากคู่มือได้เลือด สิบ นะครับ รางวัลปลดล็อก เอ ที เค สาม นะอันนี้ปลดล็อกไปเถอะนะฮะ ถัดไปเป็นหมวกหญ้าหมวกใบไม้นะฮะ อะไรเนี่ยซามัมเบียนะครับ ได้ เอ ที เค สิบ เอ็ม เอ ที เค สิบ แล้วก็โจมตี auto ไอ้โจมตี Attack ธรรมดาอ่าเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้โบนัส heal เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฝากคู่มือนะครับ ได้เลือด หกสิบ ปลดล็อก เอ ที เค แปด นี่ผมแนะนำให้ปลด เอ ที เค นะ ได้ตั้ง แปด เลยนะฮะ ต่อมาเป็น White Knight Helm นะครับ White Knight Helm จะได้ stat บวกหนึ่งทุกอย่างนะครับ โอ้โหโคตรเท่เลย แล้วก็ damage นะครับ เอ็ม วี พี mini แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆการตีบวกหนึ่งนะครับ damage mini เอ็ม วี พี จะแรงขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เราได้รับเนี่ย damage จาก เอ็ม วี พี กับมินิเบาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้สายตีบอสโดยตรงนะ โคตรดีนะครับผม ฝากคู่มือได้เลือด เก้าสิบ นะฮะ แล้วบวกแปดเนี่ยได้ เอ็ม เอ ที เค หก ครับ เอ็ม เดฟ สาม นะครับ แล้วก็รางวัลปลดล็อกก็ตีมินิ เอ็ม วี พี แรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น่าจะแพงนะครับ สิบห้า เอ็ม เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะ การ์ดก็เหมือนกันครับ บูปินก็เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับไอเทม Cake defend ในวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะฮะ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ